ตอนนี้เรากำลังเดินเข้าหมู่บ้านนะ โหนี่คือบรรยากาศ เสร็จแล้วก็เราก็กำลังจะเดินเข้าหมู่บ้าน ก็ยังงงๆอยู่ว่า โอ้ มันไม่ให้จอดในหมู่บ้าน แต่ให้เดินเข้าไปประมาณสัก 800 เมตร ดูดิคริสตัลก็เลย Castle Combe เนี่ย ดูต้นไม้ โอ้โห อลังการไหม ใหญ่จริงๆ โอเคกำลังเดินไปละ เดี๋ยวจะดูให้พาไปดูในหมู่บ้านนะครับ นี่หมู่บ้านเขาดูซะก่อน โอ้โห น่ารัก น่ารักมาก ดู ดูซะก่อน ที่นี่กำแพงอ่ะก็จะเอาหินมาเรียงกันนะ ย้อนกลับไปคงจะเข้าใจว่าเป็นหินที่เกิดขึ้นในพื้นที่เนาะ เยอะๆเลย แล้วมาเรียงเป็นกำแพงนะฮะ เรียงกันเป็นกำแพงให้มันมีระดับเรียบแบนเอาสันเข้า โอ้โห เรียงได้ดีมากเลย มาละ ถึงละ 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 โอ้โห จนถึงละโลจนถึงละ จนถึงละ นี่เริ่มเข้าหมู่บ้านละ เริ่มเข้าหมู่บ้านละ ว้าว nice เริ่มเข้าหมู่บ้านละ นู้นดูสิก่อนหมู่บ้านเขา ปราสาท
ปราสาท
เป็นปราสาท
The Castle
เป็น castle แต่ที่นี่เป็น Castle Combe ซึ่งผมไม่ได้ดูประวัติมาก่อนนะ แต่ก็เป็นเมืองชนบทที่แอบตัวอยู่ในหุบเขา เพราะที่นี่สไตล์ landscape ก็เป็นหุบเขาขึ้นขึ้นลงลงอยู่ละ ก็จะเป็นเมืองที่แอบตัวในหุบเขา พอเป็นเมืองปั๊บ มันก็ต้องมีวัดมีวา ก็มีโบสถ์เห็นไหม ก็มีโบสถ์เนี่ยชุมชนก็จะเป็นอย่างนี้ ตรงนี้น่าจะเป็นจุดเชื่อมตรงกลางเมือง ให้คนได้มา connect เจอกัน ดูดิ มีระบบน้ำประปา ในยุคนั้น ตอนนี้ไม่น่าจะใช้ได้ละ น่าจะเป็นเมืองที่อนุรักษ์ไว้
อือฮึ
แล้วตรงนี้เป็น inn
อันนี้คือโรงแรม
inn ก็คือโรงแรมเป็น Castle Inn เพอ Castle มันเป็นชื่อนะ ไม่ใช่แปลปราสาท Castle Castle Inn Castle Inn โอเค นู่น ให้ดูก่อน ให้ดูก่อน Castle Inn ว้าว ดูดิ บ้านเขาเป็นเมือง โอ้ สวยงาม Start โอ้ นี่เราสั่งนะ เนี่ย เมื่อกี้สั่งอาหารไปละ สั่งกาแฟไปละ เดี๋ยวเขาจะเปิดประตูออกมาเสิร์ฟ โห Amazing ไหม
แม่เต็มแคชหน่อย
แล้วก็อันนี้เป็นขนม
คุณนาย มี cash.
ขนมไม่แพงด้วยนะ
Flapjack,
ขนมไม่แพงด้วย
lemon drizzle.
Chocolate brownie 2 pounds, chocolate flat cake 2 pounds, 2 pounds with a big one 5 pounds if we come with a big
If we take a big one.
Come with a big group, huh?
Yeah.
Wow, it's so good, man.
And this is small, two, and this big one is five.
You can see, you can take the big one. That means they are not too commercial.
No.
ดูดิ อันนี้เป็น
This one?
ร้านกาแฟ น่ารักไหมโอ้ น่ารัก เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูนะ เพื่อนๆ เพื่อนๆถ่ายดูนะ นั่นน่ะเห็นไหม แฟนผมกับเจอร์เกนกำลังเลือกเค้กอยู่ แล้วกาแฟก็ไม่แพง ถูก Switch.
I just pushed it. I'm sorry.
โอ้ มาส่งละ มาส่งละ
18.
80ใช่ไหม 18.
18เลย
18.
Surely somewhere else.
There's a bag here.
โอ้
Okay.
Thank you very much. มีถุงให้ด้วยอ่ะ
Are you going to eat some now?
No.
Yeah, ใช่ yes.
อะไรอ่ะ
No, เอาด้วย Yes,
อ๋อ
because we take the big one.
Yeah, absolutely.
Thank you very much.
All right, okay.
Thank you very much. มา ว้าว นี่ดูดิบ้านเขาเข้ามาแล้ว ให้เห็นเลยนี่แต่ละหลังแต่ละหลังนะ นี่บรูไนดูดิห้องนอนแต่ที่นี่ รู้ไหมว่า ราคาคืนละเท่าไหร่ ราคาคืนละ 330 ปอนด์นี่ cottage บรรยากาศมันสุดยอดที่สุดเลย To the church. โอ้ มันมี church ด้วยไหมอยู่ด้านหลังเลยอะน่ารักสุดๆเลย นี่เป็นหลุมฝังศพฝรั่งไม่กลัวกันนะ See the church. Please mind the steps. โอ้ My God.
เนี่ยตัวใหญ่อยู่นี่เจเจอยู่
น่าจะเข้าใจแล้ว คืนหนึ่ง304 330 ปอนด์ต่อคืน ดูบรรยากาศสวนเขาก่อน ว้าว โอ้ Amazing ว้าว ตอนนี้กำลังเดิน ดูความงามของ Minor Hotel แล้วก็อากาศก็ดีมากนะ 10 ต้นๆเนี่ย 12 13 องศา โอ้ยดีจังเลย ท้องฟ้าโปร่ง
สวยไหม
มาก
เจเจอ่ะ ปลูกต้นไม้เองเป็นกระถางนี่ก็สวย มีดาวเรืองด้วย
อื้อหือสุด สุดสุดจะไป outdoor party โอ้โห นี่เป็นบ้านริมน้ำนะ Riverside Home ว้าว สวยมากเลย โอ้นั่นเป็นตำรวจนะตำรวจม้า